สามีเนี่ยชอบนอนน้ำลายไหล บางคืนก็มาเลอะเทอะที่ผมของเรา บางคืนเปียกหัวไหล่ของเราเลยค่ะ จะต้องพาไปหาหมอไหมคะ
ก็คงเหนื่อยอะแหละเพราะว่าเราก็จะเคยเห็นเวลาเราดูในหนังอะไรอย่างเงี้ยบางทีนั่งอยู่บนรถนอนแล้วก็แบบเพลินก็เผลออ้าปากน้ำลายมันก็ไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> น้ำลายไหล ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่หมอว่าอาจจะต้องพาไปพบคุณหมอคือแสดงว่านอนแล้วหายใจทางปากหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่านอนอ้าปากอะค่ะ
อืม
เลยมีน้ำลายไหลเพราะคือถ้าเรานอนปิดปากแบบเนี้ยน้ำลายมันไม่ไหลอยู่แล้วแสดงว่าสามีอะนอนแล้วอ้าปาก
อ่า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  อืม
ซึ่งเวลานอนแล้วอ้าปากสิ่งที่ต้องกังวลคือหายใจทางปากหรือเปล่า ถ้าหายใจทางปากอะก็คือต้องไปดูว่าเอ๊ะหรือว่าเขาเป็นภูมิแพ้หรืออะไรอุดตันทางจมูกอะไรไหมอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืม
หมอว่าที่ต้องสนใจเรื่องสุขภาพของคุณผู้ชายหน่อยก็คือเรื่องเขาหายใจทางปากตอนนอนตอนกลางคืนหรือเปล่ามากกว่ายังไงพาไปตรวจร่างกายหน่อยก็ดีแล้วก็อาจจะให้คุณหมอทางเดินหูคอจมูกดูนิดนึงว่ามีปัญหาอะไรไหมทำไมถึงแบบชอบนอนแบบ
อืม น้ำลายไหลอืม
อ้าปาก หายใจใช่ตอนกลางคืนนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร